โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา มอบเครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติ หรือ AED สาม เครื่องค่ะ มูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ให้กับท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อสนับสนุนการเพิ่มศักยภาพด้านความปลอดภัย และการช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุฉุกเฉินค่ะ ที่ห้องประชุม สี่ ซี โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา ได้มีพิธีมอบเครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติจำนวน สาม เครื่อง มูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ให้การท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อสนับสนุนการเพิ่มศักยภาพ ด้านความปลอดภัยและการช่วยชีวิต ผู้ประสบเหตุฉุกเฉินในพื้นที่ท่าเรือค่ะโดยพิธีมอบครั้งนี้มีนายแพทย์ภราดร กุลเกลี้ยง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา และสมิติเวชชลบุรีเป็นผู้ส่งมอบ และมีเรือโทยุทธนาโมกขาว ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังเป็นผู้รับมอบ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ทีมความปลอดภัย และทีมสวัสดิการจากท่าเรือ รวมถึงคณะแพทย์และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเข้าร่วมงานค่ะนายแพทย์ภราดรกุลเกลี้ยงเปิดเผยว่าการมอบเครื่อง AED ในครั้งนี้เป็นการสนับสนุนให้หน่วยงานท้องถิ่นมีความพร้อมมากยิ่งขึ้นในการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ซึ่งเป็นภาวะที่ต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนภายในไม่กี่นาที โดยเครื่อง AED จะช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตและสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้กับบุคลากรและประชาชนที่ใช้บริการท่าเรือแหลมฉบังด้านเรือโทยุทธนามอกขาว ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังก็ได้กล่าวขอบคุณ ทางคณะผู้บริหารโรงพยาบาลสมิติเวชที่เล็งเห็นความสำคัญในการช่วยเหลือหากมีผู้ประสบเหตุในภาวะหัวใจหยุดเต้น และพร้อมเป็นพันธมิตรในการร่วมกิจกรรม หรือโครงการต่างๆ ที่จะเกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ต่อไปในอนาคต ซึ่งหลังพิธีส่งมอบเจ้าหน้าที่แผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา ก็ได้ทำการสาธิตการใช้เครื่อง AED อีกด้วยค่ะ